การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศตุรกี เป็นการแข่งขันในสัปดาห์แรกเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ประเดิมสนามนัดแรกทีมชาติไทยลงสนามพบกับอิตาลี โดยเกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน จัดผู้เล่นตัวหลักลงสนามประกอบด้วย ทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชชากกรำ อัชราพรคงยศ หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุออนโมกศรี พรพันธ์เกิดปราด และปิยนุชแป้นน้อยกัปตันทีมผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพลูกยางสาวไทยสู้อย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของอิตาลีได้ สุดท้ายพ่ายไปแบบสนุก สองต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อสามสิบ และ สิบเอ็ดต่อสิบห้า ประเดิมคว้าหนึ่งคะแนนจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ส่วนการแข่งขันนัดที่สอง ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติแคนาดา ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา